สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Tech Create ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปชมกับภาพบรรยากาศนะคะ ในการทำงานโครงงานจิตอาสานะคะ ของเพื่อนๆกลุ่ม ED Tech อาสาสาขาเทคโนโลยีการศึกษาคณะวิทยาลัยการฝึกหัดครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ จะไปทำโครงงานจิตอาสาดีๆ กันที่ห้องสมุดประชาชนเขตบางเขนค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปพบกับคุณสุนิสาค่ะ พิธีกรภาคสนามสาวสวยของเรานะคะ ที่จะพาเราไปซอกแซกทุกมุมนะคะ เกี่ยวกับบรรยากาศการทำงานของเพื่อนๆกลุ่มนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพบกับคุณสุนิสาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนิสา
ค่ะ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมากันที่ห้องสมุดประชาชนเขตบางเขนนะคะ เราจะมาสอบถามความรู้สึกแล้วก็ข้อคิดเห็นกับพี่ๆเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่ค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรที่พวกเราอาสามาพัฒนาห้องสมุดที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่
ค่ะตอนนี้พวกเราก็ได้มาอยู่หน้าห้องสมุดที่พวกเราได้ทำโครงการจิตอาสากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามความรู้สึกแล้วก็ข้อคิดเห็นกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้พวกเราก็จะมาสอบถามความรู้สึกนะคะ ว่าที่พวกเรามาทำโครงการจิตอาสาพัฒนาห้องสมุดให้กับที่นี่ พี่สุกัญญามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ในนามของกลุ่มงานพัฒนาห้องสมุดประชาชน กรุงเทพมหานครนะคะ เอ่อ กองนันทนาการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่น้องๆได้มาช่วยกันพัฒนา เอ่อ ห้องสมุดประชาชนกรุงเทพมหานครบางเขนของเรานะคะ ค่ะ
ค่ะแล้วพี่วิรวันคิดว่าเอ่อมีประโยชน์กับห้องสมุดของที่นี่โดยตรงอย่างไรบ้างคะ
มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าอันดับแรกเนี่ย ผลการตอบรับของประชาชนที่มารับบริการเนี่ย จะเป็นในทางที่ดีมาก เพราะว่าพอมาถึงปุ๊บ เอ้ย มีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในในทางที่ดีขึ้น ก็จะมีการสอบถามว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดมาจากไหน เราก็จะอธิบายให้ประชาชนฟัง ประชาชนก็บอกอุ๊ยเรียนที่ไหนอะไรยังไงดีนะ อะไรอย่างนี้มีโครงการนี้น่าจะมีมาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็อยากจะให้พี่สุกัญญาช่วยเอ่อเสนอแนะ แล้วก็ข้อคิดอะไรให้กับพวกเราในการทำงานครั้งนี้หน่อยค่ะ
สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ คือเท่าที่ได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสจากการทำงานนะคะ รู้สึกน้องๆจะมีการแบ่งงานกันเป็นทีมที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างเช่น บางคนตกแต่งมุมเด็กนะคะ บางคนทาสี จะเห็นภาพนักศึกษาสุภาพสตรีบางคนทาสีกันอย่างคล่องแคล่วว่องไวน่ารักมาก เพราะฉะนั้น เอ่อ ทางด้านนี้คิดว่า เอ่อ เป็น เป็นที่ เอ่อ เอ่อ น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่น่าจะไปใช้ประโยชน์ได้ในการที่นักศึกษาในการที่จะปฏิบัติงานในชีวิตจริง หรือแม้กระทั่งในการเรียนต่อไปด้วยนะคะ
คุณพี่สุกัญญากับพี่วิไลวรรณมากนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้เอ่อข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้พูดคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ห้องสมุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะมาดูความวุ่นวายแล้วก็ขั้นตอนในการทำงานของพวกเราค่ะ ว่ากว่าพวกเราจะทำออกมาได้สวยขนาดนี้นะคะ พวกเราต้องใช้ความพยายามอย่างไร แล้วก็มีขั้นตอนในการทำงานอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอต้องผจญและเธอทุกข์ทนในโลกที่มันซับซ้อน ร้อนรนใช่ไหม ทุกอย่างรอบกายดูมืดมนท่ามกลางผู้คนในโลกที่มันวอกวนเธอต้องการใครสักคน เป็นฉันได้ไหมคนที่เข้าใจคนที่เคียงข้างเธอในวันที่โหดร้ายเป็นฉันได้ไหมแค่เธอเชื่อใจไว้ใจฉันนะเธอ ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่ เทไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส มาฝากเธอ มันไม่สำคัญว่าตัวฉัน นั้นเป็นใคร หรือมาจากไหน หรือมาจากไหนขอเพียงตั้งใจ เพราะมันสำคัญที่ตัวฉันได้ทำอะไร และทำเพื่อใคร เพียงแค่นั้นฉันก็ภูมิใจ เป็นฉันได้ไหมคนที่เข้าใจ คนที่เคียงข้างเธอในวันที่โหดร้ายเป็นฉันได้ไหมแค่เธอเชื่อใจ ไว้ใจฉันนะเธอ ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเท ไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส มาฝากเธอ ว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเทไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส มาฝากเธอ ให้ฉันทำให้ฉันทำเพื่อเธอ ให้ฉันทำให้ฉันทำเพื่อเธอ ให้ฉันทำเพื่อเธอ จะเอาโลกที่สดใส มาฝากเธอ
ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพเบื้องหลังความสำเร็จโครงการจิตอาสาของพวกเรานะคะ แต่ตอนนี้หน้าที่ของดิฉันก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันก็ต้องขอคืนหน้าที่นี้ให้กับคุณอัชรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสุนิสามากนะคะ ที่พาพวกเราไปชมกับภาพบรรยากาศในการทำงานของเพื่อนๆกลุ่ม EdTech อาสาในครั้งนี้ค่ะ จะเห็นถึงความขมักเขม้นตั้งอกตั้งใจกันนะคะ ที่จะพัฒนาห้องสมุดประชาชนเขตบางเขนให้ออกมาดูสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ต้องถือว่าเพื่อนๆกลุ่ม EdTech อาสานะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ ที่สามารถเนรมิตห้องสมุดประชาชนเขตบางเขนนะคะ ให้ออกมาดูสวยงามภายในระยะเวลาอันสั้นเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนๆกลุ่มนี้กันด้วยค่ะ เอาละค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเรากันแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนเขตบางเขนค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ประจำวิชาวิถีโลกนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะในการทำโครงงานจิตอาสาดีๆอย่างนี้ค่ะทำให้พวกเรานะคะได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ทำให้พวกเรารู้จักกับการให้แก่สังคมค่ะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็หมดเวลาของรายการ Tech Create กันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Together. Together, be as one. มันอาจจะดูเล็กน้อย อย่างน้อยก็ดีที่ได้ทำไม่สนว่าใครจะจำในสิ่งที่ได้ทำไป ขอแค่เราเป็นคนดี คิดและทำสิ่งดีเรื่อยไปศรัทธาในสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่โอ้ ยังคงหวังว่าสักวัน สักวัน สักวัน พรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่ดีกว่า จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน หากเราพร้อมใจกัน พลังที่เล็กน้อยจะมีความหมายยิ่งใหญ่ อาจมีเพียงคนละสองมือ แต่ถ้าหากว่าเราร่วมมือ พลังแห่งความดีจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ Life has no limit.